เธอจะให้เขาใส่ชุดนี้จริงเหรอ
จริงทำไมอ่ะเขาอุตส่าห์ซื้อให้
วันนี้ผมต้องไปเจอครอบครัวแฟนในชุดธีมสีแดง แต่เสื้อทีมรักผมผมไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ในช่วงนี้
ทุกคนดูดิยูบอกว่ายูอยากได้ตัวนี้คิมซื้อมาให้นานมากแล้วยูไม่ยอมใส่
แง่แหละก็ดูอันดับทีมรักสิ แล้วก็มาเลือกของขวัญให้ตาครับ เพราะตาเป็นคนชอบใส่หมวก ผมกับพี่คิมเลยเลือกกันคนละใบให้ตา
โอ้โหร้านใหญ่มาเริ่มเทิม
เพราะว่ารอบนี้เธอไม่ได้ถ่ายรูปเขาแล้ว
ทำไมอะ
เธอก็ไม่ได้รูปเขา
แล้วพอตามาถึงอันดับแรกก็คือถ่ายรูปครับ ผมก็เลยอาสาเป็นตากล้องให้ รู้เลยพี่คิมได้ใครมา
คนถ่ายอยู่ไหนนะ
มีการวาง position ให้ด้วย และยังไม่พอ
ขึ้นไปนู่นเหรอครับ
ตาอยากได้มุมสูงผมก็จัดให้
ในใจผมก็แอบคิดว่าดีแล้วที่ร้านมีแค่ 2 ชั้น เพราะถ้ามี 10 ชั้นตาคงให้ผมขึ้นไปชั้น 10 หรือนี่จะเป็นบททดสอบรับเข้าตระกูลพี่ครีม หลังจากนั้นผมก็มาถ่ายรูปกับตาครับ นั่งคุยกับตากับยาย แล้วก็ถึงเวลาที่ฉลองวันเกิดตาครับ จากนั้นก็เอาของขวัญที่ผมกับพี่ครีมซื้อมาเอาให้ตา ตามีความสุข พี่ครีมมีความสุข ผมก็ happy ครับพอเห็นตากับยายที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ถ่ายรูปกัน ผมก็เลยชวนพี่ครีมมาถ่ายรูปกันบ้าง เผื่อว่าเราจะมีโอกาสได้แก่ไปด้วยกัน
อยากเห็นเธอตอนแก่จัง